สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับ วันนี้ผู้บรรยายนะครับ ZSilver เองนะครับผม นะครับโคจรมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับ ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ทั้งสองทีมนี้นะ ในเกมลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่วนเชลซีนะครับพลิกล็อกเสมอเฉยเลยครับสามประตูต่อสามครับผู้รักษาประตูวันนั้นเป็นเกป้าอารีซับลากานั่นเองนะครับแต่ก็ต้องดูวันนี้แหละว่าเชลซีจะรับมือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหวไหมนะครับ เรามาดู line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้มาต้าสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับอเล็กเทเลสนะครับเป็นตัวจริงด้วยนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของเขานะครับส่วนเอดิสันคาวานี่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองครับยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเชลซีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอมาเรามาดู line up ของเชลซีดีกว่า เชลซีมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับเอดูอาร์เมดี้สตาร์ทเป็นตัวจริงสองนัดติดครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้แล้วก็นัดพรีเมียร์ลีกนัดนี้ครับแล้วก็ฮาคิมซีเยคายฮาแวร์ตคริสเตียนมูซิตีโมแวร์เนอร์ได้ลงพร้อมกันแล้วนะครับผม ไม่รู้แหละว่าจะหยุดความร้อนแรงได้หรือเปล่าอย่างที่ผมเกริ่นไปเชลซีเสมอนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถชนะปารีสแซงต์แชร์แมงที่บ้านปารีสได้ด้วย น่าสนใจจริงๆครับเกมเริ่มครับบุกจากซ้ายไปขวาสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรูโน่ ฟาร์นันด์สยกให้กับแรชฟอร์ดบอลลง มาที่เฟร็ดอเล็กซ์เทเลสสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของเขานะฮะ ทั้งสองทีมนี้นะครับในฤดูกาลที่แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านเชลซีไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แม้แต่ครั้งเดียวครับแมนยูถล่มเชลซีในฤดูกาลที่แล้วสี่ประตูต่อศูนย์ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะครับผม ติโก้ซิลบาเคิร์ซูมาเบนชิเวลแล้วก็ได้กัปตันเดฟอย่างเซซ่าแอสปริกเกวนต้าลงสู่สนามครับไม่ใช่ลิสเจม ไปนะครับเบนชิเวล เบนชิเวลยกให้กับติโมแวร์เนอร์สวยเลยครับแวร์เนอร์ลูกนี้ แวร์เนอร์จังหวะนี้ต้องคืนที่เบนชิเวล เบนชิเวลมองหาแล้วก็คืนแวร์เนอร์ครับแวร์เนอร์ต้องไขว้ให้กับเบนชิเวล ชิเวลพยายามจะจ่ายก็ไม่ผ่านวาบิซาก้ามาตาให้กับทางด้านบรูโน่ฟาร์นันส์มาครับมาซิยาว มาเคชแรชฟอร์ดยกยาวให้มาที่อารอนวาบิซาก้าถึงและทันทันด้วยแล้ววาบิซาก้ายึดก่อนครับผมเพราะว่ามีทางด้านเคิร์ซูมา คอยจ้อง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 อยู่ปอกบาตอกส้นให้กับวาอารอนวาบิซาก้า วาบิซาก้าจะเปิด จะหักให้กับมาต้าครับไม่ตรงครับ แฟนบอลครับข้างมากหน้าหลายตาครับ ในเกมยังมีแฟนบอลอยู่ส่วนของจริงก็ยัง ไม่ให้แฟนบอลเข้าชมในสนามนะครับสำหรับทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใจผมนี่ก็อยากจะให้แฟนบอลทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยหรือแฟนบอลนะในถิ่นนะอยากจะให้อยู่ในสนามจริงๆนะครับเวลาถ่ายทอดสดนี่มันดูฮึกเหิมไงอ่าไม่ใช่ป้ายแบบป้ายโฆษณาหรือป้ายอะไรต่างๆนานานะครับผมเดี๋ยวดูคายฮาร์วัตครับให้มา กัปตันเดฟ เดฟจะไปเองก็ไม่ผ่านเฟสเลยครับโอ้โหวันนี้เฟสถือว่า เฟี้ยวฟ้าวจี๊ดจ๊าดมากครับเฟสอเล็กเทเลสอเล็กเทเลสนะครับก็มีข่าวกับเชลซีนะครับถ้าเชลซีชวดเบนชิเวลนะครับสุดท้ายอเล็กเทเลสก็มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องแก้ปัญหากันหน่อยครับสำหรับแบ็กซ้ายครับผม แต่รู้สึกว่าในเกมที่เล่นกับทางด้านปารีสนะครับแมนยูจะมาในระบบหลังห้านะแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับเฟสเฟสใช้หลังพิงแล้วพลิกและยิงเลยติดเซฟเมนดี้ครับมา super save ของเอดูอาร์เมนดี้ครับ โอ้โหดูอีกครั้งครับเฟกพลิกพลิกแล้วก็ยิงครับ โอ้โหเมนดี้พุ่งไปปัดไม่งั้นก็น่าจะเสียบแล้วครับผมแต่ปฏิกิริยายังว่องไวครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้ ผู้รักษาประตูค่าตัวยี่สิบสองนะฮะยี่สิบสองล้านปอนด์ ซื้อมาจากลันส์นะครับผม แล้วยกมาแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ตรงกรอบเลยครับแม็คไกวร์ กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์แต่ครับขึ้นโขกเหนือเคิร์ตซูมาคู่กระโดดสูงทั้งคู่เลยครับแต่ว่าบอลบนเหินข้ามคานไป โอ้ถึงกระเข่าสุดเลยครับทางด้านแม็คไกวร์ จะเล่นกันสั้นๆหรือเปล่าครับเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ มองหาเลยครับ เมนดี้เปิดขึ้นหน้ามา แวร์เนอร์พยายามจะพักก็ไม่ผ่านป็อกบาเลยครับ แล้ววันนี้ที่ลงนะครับเป็นวันเกิดนะครับวันนี้ที่เราถ่ายทำอยู่ดูป็อกบาลูกนี้ก็ไม่เรียบร้อยครับติดเซฟเมนดี้อีกแล้ว แม่ผมพยายามจะบอกว่าวันที่เราถ่ายทำอยู่นี่คือวันเกิด นะครับของ วิดิชนะครับผม วิดิชวิดิช ตำนานกองหลังแมนยูอ่ายุครุ่งเรืองเลยเลยครับสำหรับวิดิช ลมทั้งยืนนะครับคาแต่ว่าเชลซียังได้อยู่ฮาคิมซีเยก ซีเยกให้มาที่แวร์เนอร์ ติโมแวร์เนอร์มาเอาแล้วครับเซซ่าแอสปริกกวนต้ากวนต้าให้มาที่กองเต้กองเต้มาที่ไคฮาบัตฮาบัตให้มาที่ซีเยกยิงด้วยใส่เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฮาคิมซีเยก โอ้โหเหลือเชื่อเลยครับลูกนี้ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะยิงงามจุดหมดย้อยขนาดนี้ครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนึงครับไคฮาแฟต ฮาแฟตให้กับซีเยกแล้วก็ปั่นเลยครับแม่ลินเดเลิฟก็พลาดเต็มๆเลยแหละครับผม ไม่พยายามทำลายจังหวะแรกนะครับ ดันไปให้ฮากิมเซียกพลิกและลำ พัดได้ดีใจก่อนโซชาครับ
Well, just look at the reactions on the touchline. They just need to keep their composure now. This is far from over.
โอ้โห แล้วบอกเลยนะว่า ดี เค อาร์ นะครับ Man of the Match ในเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับผม วันนี้ก็ยังไม่สามารถช่วยเซฟลูกยิงของทีมเชลซีได้ครับ
Marcus Rashford.
ปารีสกับแมนยูก็คงจะเป็นไม่เบื่อไม่เมากันแหละครับ พักหลังๆก็เจอกันบ่อยเหลือเกิน
Takes some progress with the ball at his feet.
มาซิยาว อันโตนี่มาซิยาว <coughs> ให้กับป็อกบา ป็อกบามาที่มาซิยาว มาซิยาวเจอกับพูริสิตนะ แต่มาซิยาวยังไปได้ดี และลูกนี้ยกมาครับ ไม่ผ่านกวนต้า
That was needed.
ติโก้ซิลบาโอ้โห ไม่ละเอียดครับ โควาซิช และลูกนี้มาซิยาว ตีเสมอจนได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากอันโทนีมาซิยาวโอ้โห สุดยอดไปเลยครับลูกนี้ มาดูภาพช้าอีกทีที่โควาซิชพลาดครับ จะไปจ่ายคืนตีโก้ซิลบา แต่ว่าแรชฟอร์ดต้องชมนะครับว่าตัดบอลจากตีโก้ซิลบาแล้วก็ลงโทษจากความผิดพลาดของนักเตะเชลซีได้ครับ เอดูอาร์เมนดี้ก็ไม่สามารถเซฟลูกนี้ได้แหละครับผม
Well, he's furious, and why not?
โอ้โห ถึงก็ตบมือครับลัม พาร์ด
They've thrown this lead away.
วันที่ชนะปารีสนะครับ ตัวจริงวันนั้นนะแฮร์รี่แม็คไกวร์ไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับผม
Even Steven, one apiece on the
เออแฮร์รี่แม็คไก วร์นี่หายไปไหนครับ
Goal for Manchester United.
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
Number nine,
มีอาการบาดเจ็บแล้วครับ
Anthony Martial.
ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ช่วงนี้ติดตามข่าวฟุตบอลนี่น้อยมากจริงๆครับ โอ้แล้วดูเชลซีคริสเตียนพูลิสิตไปครับพูลิสิต
Forward well here.
พูลิสิตหักให้กับไคฮาแวร์ต ฮาแวร์ตจะให้กับมาต้าแม่ ไม่ใช่ครับ ขออภัยฮาแวร์ตจะให้แต่ก็ติดมาต้าครับ
Paul Pogba. Getting in there to take it away.
วันที่ชนะนิวคาสเซิลนะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ วันนี้ตอนนั้นมีแดเนียลเจมส์นะครับ มาต้าบรูโน่นะครับ ที่ยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรักก็เฟสกับสกอตแม็กโทมิเน่ ส่วนกองหน้าวันนั้นที่ชนะนิวคาสเซิลเป็นมาคัชแรดฟอร์ดนะครับผม
Piece of defending.
แล้วก็มาซิยาววันนั้นไม่มีชื่อเป็นตัวจริงด้วย เอ้ยชื่อเป็นตัวสำรองด้วยครับ อเล็กเทเลสอเล็กเทเลสให้มาที่แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดให้กับอเล็กเทเลส จับไปเองแหวสุดท้ายก็เป็นบอลทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังลุยต่อเนื่องครับแมนยู เทเลสควายให้กับแรชฟอร์ด เฟร็ดยกลูกนี้มาแม่เบนชิเวลครับมงทำลายจังหวะและดูเชลซีจะได้สวนกลับหรือเปล่าไคฮาเฟต ฮาเฟตช้าไปแล้วนิดนึงครับเจอบรูโน่จิ้มจากด้านหลังเลยครับผมบรูโน่ให้มาพักอกสวยครับมาซิยาวเฟร็ด เฟร็ดไปแล้วแล้วมาที่แรชฟอร์ดแรชฟอร์ด ยังไงมองหาอยู่ครับแรชฟอร์ดให้มาที่มาซิยาวสั้นเกินไป แล้วเชลซีจะได้สวนหรือเปล่าทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะครับ ทางด้านนะเบนชิเวล จ่ายลูกนี้ก็เรียบร้อยเพื่อเสียเป้าหมดเวลาครับยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมตอนนี้เชลซีกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสมอกันอยู่นะโอเลโกนาโซชาจะแก้เกม กับแลมพาร์ดยังไงหรือแลมพาร์ดจะแก้เกมกับโซชายังไงครับรับมือกันยังไงต้องไปติดตามครึ่งหลังกันเลยครับผมใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย โอกาสยิงของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสี่ครั้งตรงกรอบสามครั้งเป็นหนึ่งประตูครับเชลซีมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับและเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นหนึ่งประตูเลยครับผม เชลซีถือว่ามาเล่นลับนะครับแมนยูครองบอลเยอะกว่าเชลซีนะครับสามสิบห้าต่อ หกสิบห้าครับผม อ่าโอ้คิดตั้งนานต้องบวกเลขหนึ่งนะครับสามสิบห้าต่อหกสิบห้าถือว่าเยอะเหมือนกันครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ครองบอลใส่เชลซีอย่างเดียวเลย ก็ที่นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโอ้โหแล้วหักมาให้เฟร็ดเฟร็ดไปแล้วเฟร็ดมองหาแม่กองเต้ดักได้เอ็นโกโรกองเต้จ่ายมาให้กับทางด้านแวร์เนอร์และไคฮาวัตครับเห็นแวร์เนอร์แต่ไม่จ่ายจังหวะแรกครับคริสเตียนพูลิซิชเห็นแวร์เนอร์ไม่จ่ายอีกครับผมแม่พูลิซิชพยายามจะ move on ไปเองแต่เบนชิเวล เบนชิเวล เบนชิเวลมองหามีทางด้านแวร์เนอร์คอยซ้อนอยู่สุดท้ายเสียบอลจนได้ครับเบนชิเวล แต่ยังดีครับเป็นบอลทุ่มของเชลซีครับ เบนชิเวลให้กับโควาซิช เบนชิเวลหักให้ทางด้านคริสเตียนพูลิซิช พูลิซิชมองหาพูลิซิชให้กับท่านเบนชิเวลแวร์เนอร์ขอเบนชิเวลเปิดมาสีเย็กไม่ถึงครับติดอเล็กเตเลส และสวนกลับของแมนยูขึ้นเกมเร็วด้วยครับมาซิยาว มาซิยาวเห็นมาต้ามาซิยาวพลิกไปมาซิยาวมองหาอือช้าไปโควาซิชบอกว่าขอฉกบอลไปก่อน มักเจโอโควาซิชให้กับทางด้านน่ะโอ้โหคาฮาบัตฮาบัตจะพยายามดอกส้นครับสุดท้ายก็ยังติดผู้เล่นของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาเซียลให้กับมาต้า มาต้ามาจังหวะนี้มาต้ามองหาอดีตนักเตะเก่าของเชลซีนะครับมาต้า ย้ายแพงเลยเลยครับตอนนั้น ปอป็อกบา ปอกบาให้ที่เฟสครับซ้ายของเฟสจะยิงไกลหรือเปล่าเฟสยังไปเองเฟสเจอกองเต้ครับแม่พิมพ์เดียวกันเลยครับเฟสกับกองเต้มิดฟิลด์ตัวรับตัวเล็กแล้วมีความคล่องเข้าเทคได้อย่างแม่นยำนี่แบบเป็นนักเตะแบบพิมพ์เดียวกันเลยโอ้แล้วดูทางด้านคริสเตียนพูลิซิช พูลิซิชต้องคืนที่เบนชเวล พูลิซิชวันนี้กลับมาเล่นตำแหน่งปีกซ้ายแล้วนะครับหลังจากเจ้าตัวนี้ถูกแฟรงค์แลมพาร์ดจับมาเล่นปีกขวาตั้งนานนะครับสองนัดแล้วนะครับตั้งเกม ลีกที่เสมอกับเซานะครับแล้วก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแกก็ เล่นในตำแหน่งปีกขวานะจริงๆในฤดูกาลที่แล้วคริสเตียนพูลิซิชอยู่ในตำแหน่งปีกซ้ายมาโดยตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ถ้าให้วิเคราะห์นะครับปีกซ้ายในเกมที่เจอกับทางด้านนะ เซาท์แฮมป์ตันหรือเกมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซีนะครับทางด้านเมสันเมาส์นะครับยืนขวายืนฝั่งซ้ายครับเพื่อที่จะให้เจ้าเมสันเมาส์ครับตบเข้ากลางแล้วก็ปั่นหรือว่ายิงแบบปั่นๆนั่นเองหรือยิงไกลแหละครับผม นะครับส่วนทางด้านพูลิซิช ก็อยากจะให้อ่าครอสบ่อยๆก็เลยจับไปเล่นฝั่งขวา นะครับ ซึ่งฝั่งขวาก็มีทั้งด้านลิสเจมส์นะครับที่เปิดแม่นพอสมควรแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมต้องจับทางด้านคริสเตียนพูลิซิชไปเล่นฝั่งขวานะครับ เจ้าตัวนี้โดดเด่นกับฝั่งซ้ายมากเลยนะครับผมอู้แล้วปอปอกบาปอกบาไหลมาให้กับมาซิยาวมาซิยาวทำไงคืนไม่ถึงกินวูดเลยครับผม แต่ยังดีครับที่ ไม่ ไม่เป็นอะไรแต่เชลซีดูก่อนครับ ต้องบอกว่ายังดีครับที่เชลซีไม่เสียประตูนะครับ เพราะว่าการขึ้นเกมของแมนยูแต่ละครั้งนี่ดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับและดูอีกครายฮาร์วัตฮาร์วัตฮาร์วัตเข้าซ้ายแม่ช้าเกินไปครับแม่วันนี้คามาไฮฮาร์วัตนี่เก้ๆกังๆยังไม่รู้นะครับผม เอ้ยจะถูกทางด้าน เลเวอร์คูเซ่นนี่ยอมยอมไม่เอามาหรือเปล่าครับเชลซีโอ้โหคาซูมาไม่ฟาวล์ด้วยโอ้โหคาซูมาครับ เข้าด้านหลังเต็มเต็มผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อเสยเลยครับผม วาบิซาก้า วาบิซาก้า วาบิซาก้าไปแล้วแล้วมาที่กินวูดครับ เมสันกินวูดให้มาที่ป็อกบา จนได้ครับ และเชลซี โอ้โหแวร์เนอร์วันนี้แวร์เนอร์ไม่ค่อยเด่นเลยนะครับ แวร์เนอร์พูลิซิชอย่างนี้ไคฮาร์วาร์ดนี่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะมากครับ ส่วนแมนยูเนี่ยคนที่เล่นได้อย่างดี
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number seventeen,
ยอดเยี่ยมนะครับ แบบดีชิมๆนั่นก็คือทางด้านเฟร็ดนั่นเองนะครับผม
Mateo Kovacic.
และจอร์จินโญ่ครับลงมาคุมเกมนะ
Coming onto the pitch,
ครับคุมจังหวะเกม
number five, Jorginho.
แล้วก็แทนทางด้านทางด้านโควาซิช นะครับผมเชลซี ต้องส่งจอร์จินโญ่ครับนักเตะที่ เล่นในตำแหน่งของดิงวิกฟิลด์นะแล้วก็คุมจังหวะเกม ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ดีเยี่ยมจนแฟนบอลเชลซีนี่อาจจะไม่ชอบแกก็ได้นะฮะแล้วดูอเล็กเทเลสมาดื้อๆแล้วเทเลสยังไม่เปิดอเล็กเทเลสเทเลสยังไงแม่เจอกวนต้าแต่ฟาวครับเซซ่าแอสปริกัวเอนต้า ฟาวครับโอ้โห ฟรีคิกเขาบรูโน่ ฟาร์นันด์ส โยนใส่เชลซีแล้วไม่ถึงครับเป็นไคฮาบัตที่มงเคียวมาคริสเตียนพูลิซิชให้กับกองเต้เอ็นโกโรกองเต้โอ้โหช้าเจอเฟสจิ้มบอกแล้วครับวันนี้เฟสเล่นได้ดีจริงๆครับ ทั้งเกมลุกที่จัดจ้านนะครับเกมรับแบบดูเดือดเลือดพล่านนะครับโอ้โหดูเฟสเฟสจ่ายไม่จ่ายเฟสยังไม่จ่ายเฟสยิงเองโอ้โห go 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 เฟสทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์แต่ขึ้นนำเชลซีสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับผม โอ้โหเฟสบอกว่า เฟสเก้เลยครับโอ้โห นักเตะ แมนเชสเตอร์เตะถึงอุทานเฟสเก้ครับผมโอ้โห แบบยิงยังได้ยังไงครับแกถนัดซ้ายแต่ยิงขวาอย่างคมแล้วเมนดี้พุ่งไปปัดไม่ทันเลยครับผม โอ้โหสะใจครับเฟสนาทีที่แปดสิบสองครับ โอ้โหเฟส สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมแม่
They will make a change now.
ปลาร้าหล่นคนเหล็กสี่มันดีเด้งเลยครับ
What a big moment.
แล้วคริสเตียนพูลิซิชออกครับแล้วส่งธนาคารมาซันโอดอยลงมาแทนครับผม
Goal for Manchester United. Number seventeen, Fred.
Fresh
Jorginho.
จอร์จินโย จอร์จินโยโอ้โหจอร์จินโยลงมาก็ยังมา ยังไม่ได้ทำให้เชลซีดูดีขึ้นเลยครับ
Still the prospect.
ขนาดในเกมยังแก้เกมเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดครับแก้เกม ท้ายชั่วโมงนะท้ายก่อนหมดเวลาอ่าประมาณนี้แหละ
This is Azpilicueta.
แต่ไงก็ตามก็แฟนบอลเชลซีก็ support ออกไปเช่นเดียวกับผมนะครับก็ยัง support ทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดต่อไปครับ
The great enemy. Hudson-Odoi.
แต่ก็คงอาจจะเป็นเต็งหนึ่งครับที่จะโดนปลดจากตำแหน่งกุนซือ ก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งแหละครับผม เบนชิเวล โอชิเวลลากมาดื้อๆเลยหวังว่าจะจ่ายแต่ว่าผู้เล่นแมนยูถ้ารับนี่ก็รับกันแน่นจริงๆครับ คารามาสันโอดอยโอดอยไปแล้วโอดอยให้กับกองเต้ เอ็นโกโรกองเต้จะยิงไกลเปล่ากองเต้ไม่มีครับโอดอยให้มาที่เบนชิเวลทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับ เบนชิเวลให้มาที่โอดอย เบนชิเวลให้มาที่คาร์ฮัสซันโอดอยครับ โอดอย โอดอยพยายามจะเลี้ยวไปเองเบนชิเวลยังไม่เปิดครับแทนที่เชลซีน่าจะโยนครับเล่นเหมือนนำครับผมตอนนี้เชลซี โอ้โหยังยึกยึกยักยักมาสักพักแล้วนะครับแล้วผู้ตัดสินเป่าหรือเปล่าเป่าหมดเวลาโอ้โหเชลซีครับไม่สามารถชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับผมเป็นแนวสามนัดติดแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โหเชลซี เกิดอะไรขึ้นกันครับนี่แพ้บอลนะเขาเรียกว่าแพ้ทางแมนยูนะแลมพาร์ด แลมพาร์ดนะครับแพ้ทางโซชา ต้องยกให้เขานะครับเฟสวันนี้ปิดทองหลังพระจริงๆครับแล้วก็มีชื่อเป็นทำประตูและเขาก็น่าจะเป็น Man of the Match ในวันนี้ด้วยครับจากสายตาที่ผมนั่งดูมานะครับผมยังไงก็ตามนะครับนี่แค่เกมจำลองให้ดูเฉยๆนะครับของจริงอย่าลืมไปติดตามกันด้วยเชลซีเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับยังไงก็ตามผม ZSilver นะครับฝากทุกคนนะครับกดถูกใจนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่นัดหน้าครับ See you.